สวัสดีครับ วิศวะพระเครื่องนะครับ วันนี้จะมาขอนำเสนอเหรียญ หนึ่งในเหรียญเบญจ หลวงปู่โต๊ะออกนอกวัดนะครับผม ซึ่งเหรียญที่ได้เห็นอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะที่ออกวัด พระธาตุสบฝางนะครับอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เมื่อปี 2522 นะครับ โดยจำนวนการจัดสร้างเหรียญนี้น่าจะอยู่ที่ราวประมาณ 10,000 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงทั้งหมด แบ่งออกด้วยกันเป็น3บล็อกนะครับ ตามข้อมูลที่ได้รับมาแล้วก็ จากการสะสมที่ได้ผ่านตามานะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาไล่เรียงวิธีการดูแต่ละบล็อกแล้วก็ ดูเก๊แท้นะครับ ว่าจะดูตรงไหนนะครับ โอเค เริ่มที่เหรียญแรกเลย อันนี้จะเป็นเหรียญบล็อก เรียกว่าบล็อกวงเดือนนะครับ โดยนะครับภายในเหรียญนะครับ ด้านข้างหลวงปู่จะเป็นเส้นขีดเหมือนวงเดือนนะครับ ด้านหน้านะครับ ทั่วทั้งเหรียญเลยนะครับ จะตีกล้องให้ดูชัดๆนะครับ โอเค เส้นผมหลวงปู่จะชัดมากนะครับ ในบล็อกนี้ ซึ่งถ้าเป็นบล็อกวงเดือนจะมี จำนวนไม่มากนักนะครับ เท่าที่พบเจอนะครับ นะครับ ดวงตาชัดลึกเลยนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง จะเป็น รูปเป็น เหมือนรูปของพระธาตุสบฝางนะครับ ด้านหลังเขียนว่าบูรณะ วัดพระธาตุสบฝางอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ โอเค เหรียญนี้ยังติดกระไหลทองอยู่สวยงามครับ โอเค อันนี้มาดูบล็อกต่อไปนะครับ ที่เรียกว่าบล็อก2ขีดนะครับ บล็อก2ขีดก็จะยังหลวงปู่ก็ยังรูปหลวงปู่ยังคมชัดอยู่นะครับ แล้วก็ตัวหนังสืออะไรก็ติดคมชัด หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาตีกล้องให้ดูครับผม โอเคเนี่ยครับ เส้นผมก็ยังคมชัดอยู่ครับ ดวงตา ลึกนะครับ อันนี้มาดูที่เรียกว่าบล็อก2ขีดนี่ครับ ตรง ด้านล่างคำว่าหลวงนะครับ จะมีเส้นอยู่2ขีด นะครับ จึงเป็นที่มาของคำว่า บล็อก2ขีดนะครับ โอเค ให้ดูผิวเหรียญนะครับผิวเหรียญถ้าเหรียญแท้ๆก็จะผิวเหรียญประมาณนี้ครับ มีด้านหลังนะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ทันหลวงปู่นะครับ ปี 2522 นะครับ และราคายังไม่สูงมากนะครับสามารถจับต้องได้อยู่ โอเค คราวนี้เรามาดูบล็อกสายฝนนะครับพอดีบล็อกสายฝนส่วนใหญ่ ผมมีเป็นเลี่ยมแล้วเดี๋ยวยังไงจะตีกล้องให้ดูผิวเลยแล้วกัน นะครับ โฟกัสนิดนึง นี่ครับ จะเห็นผิวครับผิวด้านข้างครับ จะเป็นเส้น เหมือนเส้นสายฝนนะครับรอบๆ เลยเรียกว่าบล็อก สายฝนนะครับ ใบหน้าท่านก็จะเริ่ม ชัดน้อยลงครับความลึกจะน้อยลงนะครับแต่ว่าด้านในจะมีเส้น สายฝนขึ้นอยู่นะครับ เนี่ยผมก็จะคมชัดน้อยลงนะครับ ถือว่าเป็นบล็อกหลังๆเหรียญนี้ก็มีพบเจออยู่เยอะพอสมควรครับผม นี่มาดูด้านหลังนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวจะมา ดู เหรียญแท้กันครับว่าจะดูกันตรงไหน โอเคเดี๋ยวผมขอตัวอย่างจากเหรียญบล็อก2ขีดแล้วกัน จะชัดๆโอเค อ่ะบล็อก2ขีดนะครับ ดูอันนี้สามารถใช้ดูได้กับทุกๆบล็อกเลยนะครับอันนี้เรามาแยกบล็อกก็คือโอเคตรงนี้คือ บล็อก2ขีดอันนี้เรารู้แล้วบล็อก2ขีดปุ๊บเราก็มาดูที่ ใบหน้าท่านก่อนนะครับใบหน้าท่านต้องเป็นแบบนี้เลยพิมพ์นี้เลยนะครับ ลึกมีมิตินะครับผิวเหรียญตึงนะครับ โอเค อันนี้มาดู ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีอยู่จุด2จุดที่ผมใช้เป็นเกณฑ์ในการดูนะครับ จุดแรกก็คือ นี่ครับ เม็ด จุดด้านล่าง ของพระธาตุนะครับ จะมีเม็ดจุดกลมเล็กๆอยู่ แล้วมีเส้นดิ่งลงมา ถ้าเจออย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญแท้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้มีเหรียญเก๊ออกมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ตัว พระธาตุนะครับจะ มีความนูนนะครับ ออกมาจากตัวเหรียญ นะครับผม ตัวหนังสือก็ค่อน ตัวหนังสือคมชัดครับ คมชัดนะครับ คมชัดนะครับ ผิวเหรียญก็จะมีริ้วๆขึ้นนะครับ กระไหล่นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ด้านบนตรงฉัตรนะจะมีขีดออกมา ตรงฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะมีเส้นๆนะครับ 3 เส้น ยาวๆลงมา แบบนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญแท้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จุดที่ ส่วนใหญ่ถ้าจะดูขอบกันก็จะดูกัน บริเวณนี้ครับ นี่ครับจะมี รอยตัดนะครับ ที่ใหญ่ๆอยู่ เส้นใหญ่ๆอยู่ครับ จุดเรียกว่าจุดจ่ายตังค์เลยก็ได้ครับ ถ้าเจอจุดนี้ก็คือแท้แน่นอน นะครับ จะอยู่ตรงคำว่าชิมนะครับ ประมาณจุดตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วซึ่งถ้าเกิดใครดูพระเป็น อยู่แล้วครับ ก็จะรู้เลยว่าเหรียญยุคปี 2005 ก่อน 2525 ขอบตัดจะเป็น ประมาณไหนนะครับ นี่ครับ จะเป็นตัดฉีกครับ โอเค พยายามโฟกัสกล้องให้ชัดที่สุด ชัดที่สุดประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เหมือนตัดไม่ขาดทีเดียว โอเคนะครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ที่ดูเหรียญแท้เหรียญเก๊นะครับ โอเค เหรียญรุ่นนี้ก็ยัง ราคายังสามารถจับต้องได้อยู่ในปัจจุบันนะครับ ท่านใดสนใจหรืออยาก เช่าไว้บูชาก็สามารถติดต่อมาที่เพจวิศวะพระเครื่องได้ตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ